ต้นไม้ ที่มีรากที่แข็งแรงฉันใด การเจริญเติบโตจนออกดอกออกผล ก็ย่อมสวยงามฉันนั้น ความสัปปายะ จึงเปรียบเสมือนรากของต้นไม้ ที่ทำให้การออกดอกออกผล ของการประพฤติปฏิบัตินั้นงดงาม วันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเดินทางเพื่อหาสัจธรรม เพื่อเป็นไปในการพัฒนากาย พัฒนาจิต ของคณะจาริกธุดงค์ได้เริ่มต้นขึ้น ณ ผืนป่าเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ในการเดินทางเข้าไป ในผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิต จึงต้องระมัดระวังทั้งอันตรายต่างๆที่คาดไม่ถึง เช่นพืชมีพิษ สัตว์มีพิษ และสัตว์นักล่าต่างๆ การช่วยกันสังเกตและระมัดระวัง ก็คงจะเป็นทางเดียว ที่ทำให้ความปลอดภัยนั้นเกิดขึ้น
น่าจะประมาณ ประมาณหนึ่งคืนนะครับ น่าจะเมื่อวานนี้ครับ เรามาไม่นั่นแหละครับผม เดี๋ยวก็ไปต่อน่าจะเจออีกหลายกอง
และอาศัยความรู้ จากพระมหาเถระ ผู้ที่เคยผ่านการจาริกธุดงค์ในป่ามาก่อน
ดูนะว่าลูกมีเปล่าดูสิ ดูสิ
ไม่น่าจะอยู่ครับอีกตัวน่าจะอุ้มลูกไปแล้วครับ
นะ อ่านั่นแหละมันต้องมันจะห่วงลูกอ่อนมัน เราจะยอมหนีง่าย มันจะวนมาเลย
เป้สีดำ
ในผืนป่ากว้างใหญ่ ไม่ได้มีถนน ไม่ได้มีทางลาดยาง ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอทางสูงชันที่เต็มไปด้วยอันตราย
มามา
เหนื่อยนิดนึงครับ
ครับ เหนื่อยไหม พอได้อยู่ครับหลวงพี่ เหนื่อยครับ แต่ก็สู้ครับ
แล้วนี่ของใครเนี่ย
ฮะ
คณะจาริกธุดงค์ จึงต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกัน อาศัยสติและสัมปชัญญะ เพื่อที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัย
อ่าระวังกดนะครับ ระวังกด
เพราะการก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว ก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
ตอนแรกก็เครียดกลัวไม่อยากมา พอมันมาแล้วมันก็ มันเป็นเหมือนกับเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะ ก็เลยรู้สึกสนุกกับมันมากกว่า ตอนนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ต้นน้ำในผืนป่าอันบริสุทธิ์ เป็นแผนที่ในการใช้เดินทาง ไปสู่จุดหมายในการปฏิบัติต่อไป แหล่งน้ำ ล้วนเป็นที่ต้องการของสัตว์นานาชนิดไม่ต่างจากมนุษย์ ดังนั้นการเดินทางจึงต้องคอยระมัดระวังกับอันตรายที่คาดไม่ถึง การเดินทางในแต่ละวัน ย่อมสิ้นสุดลงด้วยการพักค้างแรมในสถานที่ที่เหมาะสม
ยาวๆไปเลย
ซึ่งจะต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ จากพระมหาเถระผู้มากไปด้วยความรู้ในการจาริกธุดงค์ เพื่อการเลือกสถานที่ อย่างเช่น การเลือกที่พักแรม ที่ไม่ขวางทางเดินของสัตว์ ใกล้แหล่งน้ำในการใช้อุปโภคบริโภคเป็นต้น
โยนอังสาอันนั้นให้ผมหน่อย
อ๋อ นี่เหรอ
แค่อังสาอันเดียว ท่านดูอย่าอย่าแว่นผมนะ
ความสัปปายะ ในที่อยู่ที่อาศัย และอากาศที่ดีในผืนป่า ย่อมเอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติ เจริญสมาธิพัฒนาปัญญา เพื่อเป็นการพัฒนาจิต ของพระจาริกธุดงค์ การสาธยายมนต์ และการแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ให้แด่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็เป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่ง ของการเดินทางจาริกธุดงค์ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ แต่เราภิกษุทั้งหลาย และดำเนินสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้
ยังวิหารติสิปตะเนวิกตาเยตาตะโกภะคะวา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเม นริโยอนาถสังหิโตเหเตเตภิกข
เจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า เปรตทั้งหลาย จงทุกคนทุกตนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ
เมื่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติ การหาน้ำดื่มเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตจึงเริ่มต้นขึ้น จึงได้เกิดการกรองน้ำ เพื่อกรองสัตว์เล็กสัตว์น้อยจากธารน้ำ การต้มน้ำเพื่อฆ่าเชื้อ การหาเชื้อฟืน จึงเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ความสามัคคีธรรม ความร่วมแรงร่วมใจเป็นหมู่คณะ ในการใช้ชีวิตรอดในป่า
เราไม่ต้องไปเปลืองไฟเลยครับผมกรอกน้ำมา
ไป จะไม่มีน้ำแล้ว จากนี้ไปจะไม่มีน้ำแล้ว ถ้าใครมีอยู่ก็ไม่เป็นไร
สถานที่และอากาศที่เหมาะสม มีบุคคลแวดล้อมที่มีเป้าหมายเดียวกัน มีหลักในการปฏิบัติที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคืออาหาร เพื่อดำรงซึ่งอัตภาพร่างกาย ให้มีกำลังในการประพฤติปฏิบัติต่อไป ถึงแม้จะมีอาหารอย่างจำกัด แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของพระจาริกธุดงค์แม้แต่น้อยการที่จะเป็นนักรบของพระพุทธศาสนา ล้วนมีซึ่งบาดแผลและการบาดเจ็บ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ช่วยเยียวยาคือภูมิปัญญาของพระจาริกธุดงค์ กับสิ่งที่พอหาได้ กับสิ่งที่ติดตัวมาเท่านั้น
ขอบคุณครับ
ฮะเจ็บไหมอาจารย์
อันเบื้องหลังของเราบุรุษ ผู้รับใช้พระพุทธศาสนา เป็นกำลังของพระพุทธ กำลังของพระธรรม และกำลังของพระสงฆ์ คอยติดตามคณะพระจาริกธุดงค์ เป็นกำลังในการช่วยอุปถากอุปถัมภ์ดูแลความปลอดภัย ด้วยพลังจิตกุศลและศรัทธาอันแรงกล้า ของเราบุรุษ คณะศิษย์วัดป่าเจริญราช
ยอดครับ จิ๊บจิ๊บ
ชีวิตคือการเดินทาง เรือนร่างเป็นแค่ที่พื้นเรือพึ่งอาศัย เหมือนบาปเหมือนโจรโจรปล้น กุศลคือกำไร สิ่งที่ได้คือความอดทนและเมตตา และปัญญาที่เราได้สัมผัส ท่านว่าเรือนร่างเป็นเหมือนดั่งศาลาพึ่งอาศัย เรามาอาศัยพับหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว คนนั้นมาอาศัยก็ไปแล้ว คนนี้มาอาศัยก็ไปแล้ว ว่าเรือนร่างเหมือนดั่งศาลาพักอาศัย บาปเหมือนโจรมาปล้น เอาของดีไป บาปที่มันเกิดขึ้น บาปทางกาย บาปทางวาจาทางจาทางใจเราเนี่ยเป็นเหมือนโจร มันทำให้เราเป็นโจร อีกไม่กี่วันแล้ว แล้วเราก็ไปจากกันแล้ว ก็พยายามทำให้เต็มที่ พยายามว่าพาให้พวกท่านมาฝึกได้เต็มที่ นะ ฝึกได้เต็มที่เราออกไปแล้วจะได้มีความดีสมบูรณ์ไปทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าเร็ว เพราะอานิสงส์ของการเดินธุดงค์นี่ รุนแรงมาก เป็นผลที่ไวมาก ผมได้สัมผัสมาแล้ว นะ เมื่อถึงแม้ ว่าเราจะมีระยะเวลาสั้นก็ตาม ก็ยังมีอานิสงส์ ที่มากที่ดี เราไปก็ไปด้วยกันนี่แหละ ไม่ต้องวิตกกังวลหรอก <coughs> ไปด้วยกันไปพร้อมๆกัน พักก็พักด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อดก็อดด้วยกัน หิวก็หิวด้วยกัน เหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกัน นะ ญาติโยมมาก็เหมือนกัน นะ มาพลุงพลังช่วยเรา กินน้อยนอนน้อยปฏิบัติมาก นอนน้อย นะ กินน้อยนอนน้อยปฏิบัติมาก บำเพ็ญภาวนาให้เต็มที่ นั่นแหละคือส่วนที่เรามา เพื่อที่ตั้งใจให้เราได้มาทำอย่างเนี้ย มาบวชประพฤติปฏิบัติธุดงควัตร เราอาจจะเคยได้ยิน คนพูดมาเยอะ ว่าหลวงปู่นั้นหลวงปู่นี้ อาจารย์นั้นอาจารย์นี้ผมเอง เราจะรู้ว่ามันจริงไหม อย่างที่เขาเล่ามา ถ้ามันไม่จริงเราก็เออยังไม่เจอ อย่างที่ครูบาอาจารย์ที่เขาเล่ามาก็ มีโอกาสไปคนเดียวเลย เข้าป่าเข้าเขาเข้าถ้ำ ลึกไปอยู่คนเดียว แต่พิสูจน์ แล้วเราก็จะพบกับคำตอบให้เรา เขาเรียกเป็นคำตอบสุดท้ายที่เราจะ เข้าใจง่ายกว่าไปถามคนนั้นถามคนนี้ ถามได้ก็ไม่เข้าใจเรื่องเล่า เป็นการเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็เจอตัวด้วยตัวเองนั่นแหละ มันจึงจบคำจบความสงสัย